นี้ผมก็ต้องมาพูดนะครับว่า ก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ฝากถึง รักษาราชการ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะครับว่า มีพี่น้องข้าราชการตำรวจสน.พระพาชัยหนึ่ง ร้องเรียนชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมาว่า ในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา เดือนแล้วนะครับ ผู้กำกับสน.พระพาชัยหนึ่ง ได้มีการ ติดต่อจากเจ้าของสร้างหนัง นะเจ้าของในการสร้างหนัง มาขอใช้พื้นที่ในสน.พระพาชัยหนึ่ง เพื่อจะทำการ มีการ เรียกว่า ทำฉากแสดงหนัง นะ จึงต้องขอใช้พื้นที่ของสน.พระพาชัยหนึ่ง ปรากฏว่ามีการ เรียกค่าใช้จ่ายในการดูแลพื้นที่ สามวันจำนวนหกแสนบาท อันนี้เป็นตำรวจ ของสน.พระพาชัยหนึ่งร้องเรียนเรามา จริงเท็จเราไม่ทราบ แต่ ตำรวจร้องมาเราจึงมาบอก ท่านรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ท่านทิติแสงสว่างให้ทราบว่า มีพี่น้องข้าราชการตำรวจในสน.พระพาชัยหนึ่ง ได้ร้องมาว่า ผู้กำกับสน.พระพาชัยหนึ่งได้มีการเรียกเก็บเงินเจ้าของโรงสร้างหนัง หกแสนบาทในช่วงของตรุษจีน แล้วก็อม ไม่แบ่งให้กับพี่น้องตำรวจในโรงพัก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสืบสวนสอบสวน ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ปราบปราม ที่ส่งเจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของ แสดงหนัง จำนวนเงินหกแสนบาททะเลาะกัน เถียงกันลั่นโรงพัก พี่น้องประชาชนครับ ในพื้นที่ของตำรวจนครบาลมีการเรียกเก็บเงินเจ้าของโรงหนัง เจ้าของโรงสร้างหนังไม่ใช่โรงเจ้าของโรงหนังเจ้าของโรงสร้างหนัง หกแสนบาท และผู้กำกับอม มีการตกลงตอนแรกจะมีการแบ่งให้กับฝ่ายปราบปรามมีการแบ่งให้ฝ่ายสืบสวน แล้วก็ส่งเจ้าที่ไปดูแลทั้งฝ่ายจราจรด้วย ปรากฏว่าผู้กำกับอมคนเดียวไม่ให้ใครเลย ต่อมายังไม่พอ มีการ ทำเรื่องเสนอ ขอเบิกเงินรางวัล นะครับ ค่ารถล้อ ก็คือค่า ค่าปรับจราจร ของตำรวจจราจรที่เสนอผู้กำกับสน.พระพาชัยหนึ่ง ปรากฏว่าด้วยความที่ไม่พอใจที่ถูกร้องเรียนเรื่องของเงินหกแสนบาท ผู้กำกับสน.พระพาชัยหนึ่งก็ไม่ยอมเซ็น จนกระทั่งผมได้มีการ ร้องมายังท่านรองผบชน.ให้กราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทราบว่า มีการไม่ยอมเซ็น ไม่เบิกเงินของ ตำรวจ ท่านผู้น้อยที่ เป็นรางวัลสินบน ที่ได้จากการ จับกุมพรบจราจร พอเรื่องถึงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ทางผู้การ ของที่ดูแลรับผิดชอบสน.พระพาชัยหนึ่ง ก็ได้สอบถามผู้กำกับสน.พระพาชัยว่าทำไมถึงไม่ยอมเซ็น รางวัลนำจับให้กับตำรวจชั้นผู้น้อยของโรงพักสน.พระพาชัยหนึ่ง ผู้กำกับก็บอกว่าไม่ติดอะไรครับ หลังจากผมร้องปั๊บก็เซ็นให้ทันที เรื่องนี้เป็นที่โจทย์ขานของตำรวจสน.พระพาชัยหนึ่ง แล้วก็พื้นที่ในนครบาลเป็นอย่างมาก เราจึงนำเรื่องนี้มาสู่กันฟังว่า ผู้กำกับหกแสนบาทที่เอาไปผมไม่ว่าหรอกนะครับ นะเพราะได้มาโดยเสน่หา ได้มาโดยการอำนวยความสะดวกของ ผู้กำกับสน.พระพาชัยหนึ่งกับ บริษัทที่ รับจ้างสร้าง แต่เงินควรจะแบ่งให้กับลูกน้องบ้าง เพื่อจะได้เป็นเงินกองทุนในการสืบสวนสอบสวนในการ อำนวยความสะดวกด้านกำลังใจให้กับตำรวจจราจรบ้างให้กับตำรวจสืบสวนตำรวจสอบสวน ค่ากระดาษก็ยังดีหกแสนบาทเอาไปแบ่งกันบ้างให้เขาสักสามแสนตัวเอาไว้สักสามแสนก็พอแล้วมั้ง นะ เรื่องนี้ไม่อยากร้องแต่เล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องประชาชนจริงเท็จไม่รู้แต่ตำรวจสน.พระพาชัยหนึ่งร้องเรียนมา